Hi Hello 各位观众大家好，欢迎大家来收看 HONGCHIN 的第9期 ห้องจีน EP 9ในวันนี้นะครับ อยากจะบอกกับทุกคนว่า春节快乐春节快乐สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับ เกี่ยวกับวันตรุษจีนเนี่ยทุกคนต่างก็รู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าวันเนี้ยเราจะต้องสวมเสื้อผ้าชุดใหม่สวมเสื้อผ้าชุดสีแดงต้องออกไปพบปะพูดคุยไปเยี่ยมเยียนญาติสนิทมิตรสหายใช่ไหมฮะไปอวยพรวันตรุษจีนวันปีใหม่จีนนอกจากนี้เราอาจจะมีการจุดประทัดเพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลใช่ไหมบางคนนะไปทำงานต่างถิ่นก็ต้องกลับมากลับบ้านเกิดเพื่ออยู่กับครอบครัวกินอาหารด้วยกันเคาน์ดาวน์ด้วยกันซึ่งธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆเหล่านี้นะครับทุกคนต่างก็รู้ดีอยู่แล้วเราทำกันมาทุกปีเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเรารับเอาวัฒนธรรมจีนเข้ามานะครับไม่ว่าเราจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือเป็นคนไทยดั้งเดิมที่เราเห็นว่าหลายๆบ้านหลายๆครอบครัวก็มีการฉลองวันตรุษจีนเช่นกันแต่ทุกคนรู้หรือเปล่าครับธรรมเนียมปฏิบัติในการฉลองวันตรุษจีนเนี่ยรวมถึงความเชื่อต่างๆยังมีทั้งที่คนจีนแม้คนจีนเองนะยังเข้าใจผิดก็มีนะครับเราในฐานะของคนต่างชาติเนี่ยรับเอาวัฒนธรรมเขาเข้ามาบางครั้งเราก็ไม่เข้าใจว่าที่มาความเป็นมาเป็นยังไงแล้วก็ทำตามแบบผิดๆก็เยอะเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่โหลดก็รวมเอา3เรื่องใหญ่ๆ3เรื่องหลักๆมาแบ่งปันกับทุกคนนะครับก่อนที่เราจะไปเจอเนื้อหาในวันนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามห้องจีน Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โหลดด้วยนะแล้วจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมคลิปดีๆเหล่านี้ด้วยนะครับ ใครที่ติดตามแล้วไปรับชมกันเลยนะครับ ความเข้าใจและความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับวันตรุษจีนข้อที่1นะครับทุกคนทราบไหมครับว่าเราไม่ควรพูดคำว่าป้ายเจ้าเนียนหรือป้ายหวานเนียนนะครับถึงแม้2คำนี้เราอาจจะเคยได้ยินคนจีนพูดมาบ้างคนจีนเขาพูดว่าป้ายเจ้าเนียนเพราะว่าเขาต้องการจะพูดว่าเจ้าก็คือถีเจ้าล่วงหน้าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นป้ายเจ้าเนียนของเขาก็คงหมายถึงสวัสดีวันตรุษจีนล่วงหน้าสุขสันต์วันตรุษจีนล่วงหน้าตรงกันข้ามกับคำว่าป้ายหวานเนียนนะครับป้ายหวานเนียนหวานแปลว่าดึกแปลว่าสายแปลว่าภายหลังเพราะฉะนั้นป้ายหวานเนียนคนจีนต้องการจะสื่อว่าสวัสดีหรือสุขสันต์วันตรุษจีนย้อนหลังทั้งสองประโยคเนี่ยทั้งป้ายเจ้าเนียนป้ายหวานเนียนเนี่ยไม่ใช่ประโยคหรือคำพูดที่ถูกต้องนะครับ因为拜年就是拜年，没有拜早年拜晚年，早年快乐晚年快乐之说，所以大家不要学的这些话都是不对的。ประโยคที่ถูกต้องคำพูดที่ถูกต้องเราควรพูดว่าป้ายเนียนทุกคนพูดตามพี่โหลดนะครับป้ายเนียนแปลว่าสุขสันต์วันตรุษจีนสวัสดีวันตรุษจีนเอาพี่โหลดแล้วถ้าผมต้องการจะอวยพรล่วงหน้าจริงๆอ่ะอยากจะสวัสดีอยากจะอวยพรล่วงหน้าผมจะพูดว่ายังไงพูดว่าป้ายเจ้าเนียนไม่ได้เหรอจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ถึงขั้นกับไม่ได้ขนาดนั้นเพราะก็มีคนจีนส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำที่ยังพูดคำว่าป้ายเจ้าเนียนป้ายหวานเนียนเพียงแต่ว่าพี่โหลดมาให้ความรู้ทุกคนว่ามันไม่ใช่คำพูดที่ถูกต้องนะครับคำพูดที่ถูกต้องเราควรจะใช้คำว่าล่วงหน้าในภาษาจีนออกเสียงว่า提前提前แปลว่าล่วงหน้าเอา提前มาไว้ข้างหน้าป้ายเหนียนก็จะได้ละ提前拜年สวัสดีวันตรุษจีนล่วงหน้า สุขสันต์วันตรุษจีนล่วงหน้า แต่ไม่มีคำว่าสุขสันต์วันตรุษจีนย้อนหลังนะครับ เราไม่สามารถอวยพรย้อนหลังได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าวันตรุษจีนเนี่ยเป็นวันหยุดยาว ซึ่งถ้ายึดตามธรรมเนียมปฏิบัติตั้งแต่โบราณนะครับ เราก็จะมาอวยพรเฉลิมฉลองกันตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เลยนะ พูดง่ายๆก็คือตรุษจีนคือปีใหม่ใช่ไหมก็คือเริ่มปีใหม่วันที่1อะถัดมาอีก 15 วันนะครับ เป็นช่วงเวลาครึ่งเดือนเนี่ยเราสามารถฉลองได้ เราสามารถอวยพรได้ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาครึ่งเดือนนี้นะ ทุกคนก็พูดไปเลยป้ายเหนียนป้ายเหนียนแปลว่า สวัสดีวันตรุษจีน สุขสันต์วันปีใหม่ เราจะไม่มาป้ายหวานเหนียน แล้วถ้าเลยวันที่ 15 ไปก็ไม่ต้องอวยพรแล้วนะ เพราะคนจีนก็จะมองว่าโอ้ มันเลยเทศกาลนี้ไปไกลละ เราก็ไม่ได้อยู่ในหน้าเทศกาลแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครมาอะไรเกี่ยวกับวันตรุษจีนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่พูดคำว่าป้ายหวานเหนียน ในช่วงเวลาวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะครับ พูดไปเลยป้ายเหนียนป้ายเหนียน แค่นี้เอง ตอนนี้ทุกคนทราบแล้วใช่ไหมครับว่าคำว่าป้ายเหนียนแปลว่าสวัสดีปีใหม่สุขสันต์วันตรุษจีน แต่ทุกคนอาจจะยังพูดไม่ได้พูดเป็นประโยคไม่ถูกคำคำนี้นะครับถ้าจะพูดให้เป็นประโยคนะครับพี่โหลดขอยกตัวอย่าง 1 ประโยคละกันอ่ะทุกคนลองฟังลองพูดตามพี่โหลดก็ได้นะครับ现在电话普及了，新年里我们用电话拜年。现在电话普及了，新年里我们用电话拜年。新年里我们用电话拜年。ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับวันตรุษจีนข้อที่2นะครับเกี่ยวกับตัวอักษรตัวนี้ ตัวอักษรตัวนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วใช่ไหมครับมันอ่านว่าฝูฝูคำว่าฝูมาจากคำว่าฝูเชี่ยฝูเชี่ยแปลว่าโชคลาภแปลว่าสิริมงคล เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนจีนเนี่ยแปะคำว่าฝูไว้ทั่วไปเลยใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นประตูประตูรั้วประตูบ้านประตูรถบางทีอาจจะแปะไว้บนสิ่งของก็มีใช่ไหมครับซึ่งทุกคนรู้หรือเปล่าหลายๆคนก็ทำผิดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่มักจะแปะตัวอักษรตัวนี้คว่ำลง การแปะคว่ำลงหมายถึงว่าคำว่าฝูเนี่ยมันกลับหัวกลับหัวภาษาจีนพูดว่าเต้าฝูเต้าแปลว่าฝูกลับหัว มันไปพ้องเสียงกับคำนี้คำว่าฝูเต้าฝูเต้าคำนี้นะครับจะแปลว่าความสุขโชคลาภสิริมงคลมาเยือน เพราะฉะนั้นเต้าแปลว่ากลับหัวก็ได้ แต่ถ้าตัวอักษรไม่เหมือนกันก็อาจจะแปลว่ามาเยือนก็ได้ เขาก็มองว่าการติดกลับหัวมันจะได้เสียงออกเสียงเหมือนกับคำว่าความสุขมาเยือนสิริมงคลมาเยือน เขาก็เลยมักจะติดกลับหัวแต่ทุกคนรู้หรือเปล่า并不是所有的地方都必须倒着贴这个福字，像正门啊、大门啊，还有一些庄严肃穆的地方，就是要正着贴这个福字，不要倒着贴。ก็คือประตูไม่ว่าจะเป็นประตูบ้านประตูใหญ่ประตูรั้วรวมถึงสถานที่ที่มันมีความจริงจัง สถานที่ที่มันมีความเป็นทางการ เรามักจะไม่แปะกลับหัวนะ ทุกคนระวังนะ อย่าไปติดคำว่าฝูกลับหัวที่ประตูนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆมันเกี่ยวกับกุศโลบายจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในวันตรุษจีนนะครับทุกคนก็จะมาอยู่รวมกันใช่ไหมคนที่ไปทำงานต่างถิ่นก็จะกลับบ้าน มีของขวัญให้กันมีของมีค่ามีอะไรสำคัญสำคัญมากมาย คนเยอะๆก็มักจะเสี่ยงกับการที่ข้าวของสูญหาย อาจจะติดไปกับภาชนะแก้วน้ำจานชามอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ระวังเราก็จะเอาไปเททิ้ง สมมติเรากินข้าวหมดแล้ว เราก็อาจจะไปคว่ำจานเทเศษอาหารอะไรอย่างนี้เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะไปคว่ำอ่ะกุศโลบายก็คือในวันตรุษจีนอ่ะวันที่คนเยอะๆเสี่ยงต่อการที่แบบข้าวของสูญหายอะไรเงี้ยไม่ควรจะไปเก็บกวาดไม่ควรจะไปคว่ำจานคว่ำแก้วเทเศษอาหารไม่ควร เพราะว่าอะไรเพราะว่าของหายก็หายไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีกุศโลบายว่าโอ้การไปคว่ำจานคว่ำภาชนะในวันตรุษจีนนะครับก็เป็นเหมือนการที่เราไปเททิ้งโชคลาภสิริมงคล นี่เป็นกุศโลบาย เพราะฉะนั้นคนจีนก็เลยยึดถือปฏิบัติตามนี้มาตลอด จนมาถึงยุคปัจจุบัน เราก็เริ่มมองว่าเออถ้าเราไม่ล้างจาน ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเก็บเศษอาหารเนี่ยหรือทำความสะอาดบ้านเนี่ยโอ้ยบ้านก็รกแล้วก็สกปรก เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยเกิดเคล็ดใหม่ขึ้นมาแก้เคล็ดแก้กุศโลบายนี้ เขาก็เอาสติ๊กเกอร์คำว่าฝูเนี่ยมาติดกลับหัว สมมติว่าภาชนะที่จะทิ้งอ่ะคือแก้ว ติดคำว่าฝูกลับหัว เราก็มองได้ว่าเออฝูเต้าก็คือความสุขกำลังมาเยือนใช่ไหมโชคลาภกำลังมาเยือนสิริมงคลกำลังมาเยือนใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเททิ้งอ่ะอ้าวมันก็เป็นการแก้เคล็ดเพราะว่าเวลาเราเททิ้งจากที่มันกลับหัวอยู่ เวลาเราคว่ำแก้วคำว่าฝูมันก็กลับมาเป็นคำที่ไม่กลับหัว เราก็จะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะครับก็จะไม่ต้องกลัวกุศโลบายนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราไม่ควรจะไปติดไปทั่วเนาะเขาจะติดเฉพาะภาชนะหรืออะไรที่เป็นขยะเป็นเศษอาหารที่ต้องการกำจัดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ทุกคนก็ไปติดให้มันตรงเนาะติดให้มันไม่ต้องกลับหัว เพื่อเราจะได้โชคลาภได้สิริมงคลแบบตรงๆเต็มๆนะครับ ลองทำดูนะ ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับวันตรุษจีนข้อที่3นะครับไหนๆเราก็พูดถึงกุศโลบายไปแล้วใช่ไหมข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับก็ต่ออีกสักกุศโลบายหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ากุศโลบายเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดจริงๆแล้วเราไม่ควรทำตามนะครับกุศโลบายนี้จะเกี่ยวข้องกับประโยคไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ไหมก็คือ
正月里剃头死舅舅。正月里。
แปลว่าเดือนแรกเดือนที่1ตามปฏิทินจีนก็คือเดือนตรุษจีนนี่เองถ้าเราที่เถาหรือโกนหัวเนี่ยหรือตัดผมเนี่ยก็จะสื่อเจี้ยวเจียวสื่อแปลว่าตายเจี้ยวเจียวแปลว่าน้าชายก็หมายถึงว่าถ้าเราโกนหัวเราไปตัดผมในเดือนตรุษจีนน้าชายของเราก็จะตายมันเป็นลางที่ไม่ดีเป็นการกระทำที่นำไปสู่เรื่องที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือน้าชายของเราก็จะตาย
正月里剃头死舅舅。
ทุกคนรู้หรือเปล่าว่านี่มันเป็นกุศโลบายที่มาจากความเข้าใจผิดเราไม่ต้องทำตามกุศโลบายนี้ก็ได้เพราะมันไม่ได้มีจริงกุศโลบายนี้นะครับขออ้างอิงประวัติศาสตร์จีนนิดนึงนะครับก็คือในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยถ้าเราต้องการจะรับราชการเป็นทหารอยากจะเข้ากรมก็จะมีกฎข้อบังคับมีระเบียบอยู่ก็คือเราต้องโกนหัวแล้วเราก็ต้องไว้ผมเปียใหญ่ๆใช่ไหมทุกคนเคยดูหนังจีนใช่ไหมฮะซึ่งคนจีนในสมัยปัจจุบันนะครับก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่มองว่าโอ๊ยมันไม่สมควรเขาก็แอนตี้เกี่ยวกับการโกนหัวของทหารแล้วก็ไว้ผมเปียนะครับเพราะเขามองว่ามันเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพสิทธิความเป็นมนุษย์ทำไม เพราะว่ามนุษย์มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจ อยากจะไว้ผม อยากจะดัดผมก็ดัดไปสิทำไมต้องมาโกนหัวทำไมต้องมามีระเบียบวินัย มันมีจริงๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนจีนปัจจุบันเนี่ยเดิมทีเขามาจากประเทศที่มีการปิด มีวัฒนธรรมของตัวเอง ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนาน เป็นประเทศที่มีระบบระเบียบข้อบังคับที่ต้องเคารพ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขาเปิดรับวัฒนธรรมต่างชาติเนี่ยนะครับเขาก็จะเปิดมากแล้วเขาก็จะรับเอามาแบบสุดโต่งเพราะฉะนั้นมันจะมีคนจีนบางกลุ่มที่รู้สึกแอนตี้กับระบบของประเทศตัวเองในอดีตเขาก็จะมองว่าไม่ดีไม่ควร เพราะว่ารับมาสุดโต่งเกินไปไงจริงๆแล้วเราก็ควรจะมีทั้งระบบระเบียบแล้วก็มีทั้งเสรีภาพด้วยใช่ไหมมันต้องสมดุลกัน แต่ทีเนี้ยเขาไม่เอาเลยเขาก็เลยมีคำพูดว่าเรียกคนเหล่านี้นะว่า思旧者思แปลว่า思念คิดถึงหวนคิดถึง旧แปลว่า过去แปลว่าอดีตนะครับ者ก็แปลว่า的人人แปลว่าคน เพราะฉะนั้น思旧者ก็เลยแปลว่าคนที่หวนหาเอ้ยไม่ใช่คนที่โหยหาอดีต หวนนึกถึงอดีต หรือมีปมกับอดีตนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้ของจีนก็จะแอนตี้อดีตของตัวเองทุกอย่างเราก็จะมองว่า เออเรามาเรียกร้องกันดีไหมเราออกมาชุมนุมกันเรียกร้องในเดือนเนี้ยเราไม่ตัดผมกันดีไหมเพราะว่ามันจะได้เป็นการแสดงออกทางความคิดไงว่าไม่เห็นด้วยอ่ะไม่ต้องตัดผม ทีนี้คำว่า思旧者คือชื่อเรียกของคนกลุ่มนี้思旧者แปลว่าอะไรนะเมื่อกี้คนที่โหยหาหรือมีปมกับอดีตใช่ไหม思旧者พูดไปพูดมามันก็เพี้ยนเสียง思旧者思旧者思旧者死舅舅死舅舅ก็คือลุงตายไม่ใช่ลุงน้าชายตาย ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ死舅舅กับ剃头หรือการโกนหัวเนี่ย没有任何关系ไม่มีความสัมพันธ์กันใดๆเลย มันไม่ได้มีกุศโลบายนี้ตั้งแต่แรกมันเป็นความเข้าใจผิดและเป็นการเพี้ยนเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้ในเดือนตรุษจีน เราไม่ได้เป็นชาวจีนที่เราต้องไปเรียกร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพตรงจุดนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็อยากตัดผมก็ตัดไปเลยไม่ต้องมากลัวว่าลางไม่ดีฤกษ์ไม่ดีไม่ใช่นะครับมันเป็นความเข้าใจผิด เป็นไงกันบ้างครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับวันตรุษจีนเยอะแยะเลยใช่ไหมฮะ บางส่วนก็เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์จีนด้วยเนาะ ความคิดค่านิยมของคนจีนในบางกลุ่ม ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่ถูกต้องควรทำยังไง ความเชื่อที่ถูกต้อง วิถีปฏิบัติที่ถูกต้องควรจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราก็นำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้กับวัฒนธรรมไทยให้มันถูกต้องยิ่งขึ้นเนาะ ถ้าเราจะฉลองตรุษจีนอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ตอนนี้เราเรียนรู้มากขึ้นแล้ว หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วอยากให้เพื่อนๆของเราเนี่ยได้รู้ไปด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP ต่อไปนะ วันนี้พี่โหลดและห้องจีน EP 9 ต้องพูดคำนี้แล้วครับ再见บ๊ายบาย。